นะครับคำขึ้นมานีพี่น้องแฟนเพลงไพ่รอบนอกกับฝากสวัสดิ์เข้าสู่สถานล้านเพื่อนกันได้เลยนะครับบรรยากาศงานโชว์ใกล้สิเริ่มขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทุกท่านที่เคารพครับ ขอเชิญทุกท่านยืนตรง เพื่อสงบนิ่งถวายความอาลัย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ คณะหมอลำใจเกินร้อย ขอน้อมเกล้าส่งเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่สวรรคาลัย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมรำลึกถึงพระเมตตา ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดมา โดยเฉพาะด้านการแสดงพื้นบ้าน และจะสืบสานศิลปวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและศิลปินทีมงานหมอลำใจเกินร้อย ขอเชิญทุกท่านนั่งลงได้แล้วครับผมขอขอบคุณครับ
นี่คือเรื่องราวของความฝันที่ไม่ได้เริ่มต้นจากแสงไฟอันตระการตา แต่เริ่มต้นจากผืนดินที่แสนอบอุ่น จากทุ่งนาที่เคยใช้เป็นเวทีฝึกซ้อมร้องเพลง นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อ บอย สิริชัย ผู้ซึ่งมุ่งมั่นที่จะนำพาศิลปะหมอลำให้ก้าวไปในทิศทางที่สดใสที่สุด ตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา เราได้หล่อหลอมเสียงลำที่เคยมีเพียงเครื่องดนตรีไม่กี่ชิ้น ให้กลายเป็นศิลปะที่ยิ่งใหญ่และตระการตา เราสร้างสรรค์เวทีที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียง เพื่อนำพาวัฒนธรรมอีสานให้ก้าวไกลและเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ แต่ทุกความสำเร็จทุกการเติบโตที่เกิดขึ้น ไม่เคยมีครั้งไหนที่เราเดินเพียงลำพัง ทุกครั้งที่เราเหนื่อย ท้อแท้ เราก็มีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านที่คอยส่งแรงใจ เปรียบดั่งสายลมที่พัดให้ต้นกล้าเติบโต และในวันนี้รวงข้าวแห่งความสำเร็จได้สุกปลั่งเต็มที่ พร้อมที่จะมอบความสุขให้ทุกคน และในวันนี้การเดินทางที่มุ่งมั่นตลอดทศวรรษ ได้นำพาพวกเราจากจุดเริ่มต้น จากดินสู่ดาวที่เจิดจรัสบนท้องฟ้าแห่งวงการหมอลำ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทศวรรษแห่งความยิ่งใหญ่ บอย สิริชัย และคณะหมอลำใจเกินร้อย พร้อมแล้วที่จะมอบความสุขความยิ่งใหญ่อลังการ และตราตรึงใจที่สุดให้กับมิตรรักแฟนเพลงของเราทุกคน
แผ่นดินนี้คือแคว้นแดนสยาม เมืองงดงามล้ำค่าด้วยงานศิลป์ วัฒนธรรมคู่สยามแสนยอดเยี่ยม งามรอยยิ้มอิ่มใจในประชา ยิ้มสยามดังไกลไปทั่วล่า ดังนภาสายลมผิวปลิวสวัย รอยยิ้มฉ่ำแทนถ้อยคำจากหัวใจ ยิ้มสยามคู่คนไทยไปชั่วกาล
อลังการ เลอเลิศเกิดขึ้นแล้ว แผ่นดินทอง เมืองแก้วชื่อสยาม ทั้งเวียงวัง วัดวา อาราม สง่างามว่าความตา น่าชื่น ชม จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใครและมีน้ำใจล้น ปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความ ดีงาม
น้องเป็นคนเมืองจวนแอวจุงเมืองแม่ปิง ธรรมชาติดีจริง วั งามตา อาหารทินแดน ลำแต่แต่บอกเคย
ทั้งหญิงทั้งชายใจ ดี คนเย็นใจชื่อได้ชื่อว่าไทย ห่างมา จากไหนจากใจ บอกเคยห่วงหา ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำคุณมาเปิดใบบุญเมืองสยามเขายิ้มรับตา ที่ท่านต้องการ อ๋อ อ๋อแล้วว่าอ๋อ มาเที่ยวสยามเมืองใต้ ว่าน้องเออโรไม้ภาคใต้เราธรรมชาติและเขาคนป่าว่าทั้งของกินเลมองเลือกนาฉันเที่ยวชมแล้วว่า เทพมาไว้ สยามเมืองใต้สวยจังหู เมืองเช ลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเป็นท่านผู้อาศัย จะทำอะไร ให้ไทยเรา คนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานไม่ลืมคุณหลังนั้นเนรคุณ
คนฟังเอ๋ย ให้ว่าเมืองอีสานแรงเศร้าเด้ออย่าเฝ้าวา พี่น้องชาวนาสูบน้ำเต็มตะกร้ามันสิแรงในจังใด ให้ว่าเมืองอีสานเศร้าอยากจูงแขนเจ้ามาเบิงหมอลำใจเกินร้อยสิมาเสิร์ฟมันสิเศร้าในจังใด ที่ไปเที่ยวไทยเที่ยวเมืองไทยอย่าลืมอีสานสืบทอดมาถึงลูกหลานวัฒนธรรมเสียงแคนเสียง
ในไถนาฟังเสียงนกกา บนฟ้า ที่ต้นดินตะโกนที่เขาได้ยินแผ่นดิน อีสาน เอามาเลยมาแล้ว คุณจะอยู่กลางเหนือหรืออีสานใต้หรือจะอยู่ภาคไหน เราก็ไทยด้วยกัน
เมืองไทยเมืองนี้
มีแต่สุขสันต์
เป็นหนึ่งใจเดียวกันเป็นสยามเมืองยิ้มจ้า
เรื่องชื่อเมืองสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยเรา คนไทยใจซื่อ พูดถึงแต่โบราณกาลแค่เพียงพอสมน้ำกันไปลืมคนทัน นั้นแน่ รคุณ
คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ
คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ